สวัสดีค่ะ จัดไป ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เคยพาคุณผู้ชมไปดูงานสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปที่ประเทศสเปนกันเมื่อเร็วๆนี้นะคะ และน่ายินดีค่ะที่วันนี้งานสตาร์ทอัพแบบนี้ก็ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วค่ะ และประเทศไทยของเราก็กำลังมุ่งเข้าสู่สังคมนวัตกรรมนะคะ และสตาร์ทอัพนี่แหละค่ะก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญที่จะผลักดันระบบนวัตกรรมให้เกิดขึ้นค่ะ วันนี้เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูงาน Startup Thailand สองพันสิบหก งานที่รวมพลคนรุ่นใหม่มาร่วมผลักดันเศรษฐกิจไทยกันค่ะ เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ
ในวันแรกของงาน ท่านนายกรัฐมนตรีก็มาเป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษค่ะ แล้วก็ยังมีการปาฐกถาพิเศษโดยรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และ ไอ ซี ที ของเกาหลีใต้ด้วย งานนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และอีก เจ็ด กระทรวง พร้อมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และภาคเอกชน จัดขึ้นมาเพื่อแสดงจุดยืนและความมุ่งมั่นของประเทศไทย ในการก้าวสู่การเป็นประเทศเศรษฐกิจฐานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่จะผลักดันประเทศไทยให้เจริญได้อย่างรวดเร็วค่ะ
และจุดแรกที่เราควรจะมาเช็คกันก่อนนะคะ ก็คือ what is startup startup คืออะไรค่ะ
สตาร์ทอัพก็คือธุรกิจเกิดใหม่ที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยแนวคิดที่แตกต่าง โดยใช้กระบวนการและนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใคร ธุรกิจสามารถทำซ้ำ ขยายตลาดและเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดค่ะ และถ้าใครที่เริ่มสนใจทำธุรกิจสตาร์ทอัพก็ตรวจสอบกันก่อนนะคะว่าคุณสมบัติของเราเป็นไปตามนี้หรือไม่ที่มุมนี้ค่ะ
และสตาร์ทอัพในงานนี้เขาแบ่งเป็น แปด ด้านแบบคร่าวๆนะคะ ก็มีด้านการเงินค่ะ ด้านธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษานะคะ เรื่อง อีคอมเมิร์ซและโลจิสติก เกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็เรื่องอาหารค่ะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรา อสังหาริมทรัพย์ อุตสาหกรรมและอุตสาหกรรมสะอาด แล้วก็สุดท้ายก็เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ลองไปดูกันค่ะ
คนเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชม เหล่าผู้ประกอบการสตาร์ทอัพคนรุ่นใหม่ทั่วประเทศมารวมตัวกันกว่า สองร้อย บูธค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ได้สร้างโอกาสทั้งการได้ทดสอบไอเดีย พบปะลูกค้า พบนักลงทุน และยังเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคนไทยอีกด้วยค่ะ
มาดูโซนการเกษตรบ้างค่ะ ปลูกต้นไม้เนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีได้นะคะ อันนี้คืออะไรคะ
เอ่ออันนี้คือระบบปลูกต้นไม้อัตโนมัติครับ ใช้เซ็นเซอร์ในการควบคุมทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมิ เรื่องแสง เรื่องปุ๋ย เรื่องน้ำอะไรพวกเนี้ยครับผม เราต้องการรู้แค่ว่าเราอยากจะปลูกอะไร แล้วเราก็เข้าไปเลือกในแอปเรา สมมุติเราอยากจะปลูกสตรอเบอรี่ ก็เลือกในแอปว่าเนี่ยสตรอเบอรี่นะ มันก็จะส่งข้อมูลการปลูกสตรอเบอรี่มาให้ตู้ แล้วตู้เนี่ยก็จะมีทำการปรับเปลี่ยนอ่าสภาพอากาศสภาพต่างๆเนี้ยให้เหมาะกับการปลูกสตรอเบอรี่ครับ
โดยการดูแลพืชผักที่ปลูกนี้ยังสามารถควบคุมผ่านแอปได้จากทุกที่ทุกเวลาด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ เทคโนโลยีนำไปใช้ได้กับทุกๆด้านค่ะ และก็น่าสนใจมากๆนะคะว่าธุรกิจสตาร์ทอัพที่ใช้เทคโนโลยีเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ หลายๆบูธที่มาโชว์เป็นผู้ประกอบการที่ยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่เลยค่ะ
และตรงนี้ก็เป็นโซนที่รวม co-working space นะคะ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยก็มี co-working space อยู่หลายแห่งค่ะ ซึ่ง co-working space นี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ให้มานั่งทำงานนั่งประชุมกันได้ แล้วธุรกิจสตาร์ทอัพหลายๆธุรกิจนะคะ ก็ยังไม่มีออฟฟิศเป็นของตัวเองค่ะ ก็ใช้ co-working space เนี่ยแหละค่ะที่มานั่งทำงานแล้วก็ประชุมงานกันค่ะ
และข้อดีอีกอย่างของการทำงานใน Co-working Space ก็คือเราจะมีโอกาสได้พบปะกับสตาร์ทอัพคนอื่นๆค่ะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดกลับไปพัฒนา หรือว่าได้ให้ความช่วยเหลือกันด้วยค่ะ เงินลงทุนก็เป็นเรื่องสำคัญของสตาร์ทอัพนะคะ งานนี้นอกจากจะมีโอกาสได้พบปะกับนักลงทุนแล้ว ก็ยังมีบูธการเงินด้วยค่ะ และการส่งเสริมสตาร์ทอัพยังต้องรวมถึงการบ่มเพาะคนรุ่นใหม่ๆ ให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ต้องการทำธุรกิจสตาร์ทอัพด้วยนะคะ
โซนนี้ก็เป็นโซน Digital Technology Incubation Networks ค่ะ ซึ่งภายในนี้เนี่ยก็จะเป็นการจำลองระบบนิเวศของการบ่มเพาะสตาร์ทอัพ ซึ่งก็จัดทำโดยกระทรวง ไอ ซี ที ค่ะ เพราะว่าหลังจากจบงานนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ใช่จบแล้วจบเลย ก็จะยังมีการดูแลในเรื่องของการบ่มเพาะสตาร์ทอัพทั่วประเทศไทยกันต่อไปอีกค่ะ
แต่ถ้าใครอยากได้คำปรึกษาในงาน ก็มีเหล่าพี่เลี้ยงหรือว่า mentor มานั่งคุยให้คำปรึกษากันที่บูธ Mentoring Session ค่ะ กิจกรรมในงานมากมายเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม ครบทุกองค์ประกอบของสังคมสตาร์ทอัพ ไม่เว้นแม้แต่การให้คนหางานกับบริษัทสตาร์ทอัพที่หาคนมาเจอกันได้ในโซน Job Fest ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือการสัมมนาเรื่องราวควรทราบเกี่ยวกับสตาร์ทอัพที่มีวิทยากรทั้งจากไทยและต่างประเทศมากันมากมาย น่าสนใจทุก session คนเต็มจนล้นเลยล่ะค่ะ และการ pitching เป็นสิ่งที่สตาร์ทอัพต้องฝึกเอาไว้เลยนะคะ ขายไอเดียของเราให้โดนใจนักลงทุน งานนี้ก็มีการประกวดไอเดียธุรกิจชิงเงินรางวัล และผู้ที่ได้รางวัลยังจะได้ไปเยี่ยมชมเทคโนโลยี และก็การทำวิจัยและพัฒนาที่สำนักงานใหญ่ของหัวเว่ยประเทศจีนอีกด้วยค่ะ เราขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลทั้ง หก ทีมด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ ตลอด สี่ วันของงานไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าคนไทยจะให้ความสนใจกับเรื่องราวของสตาร์ทอัพมากมายขนาดนี้ ถือได้ว่าเป็นการจัดงานสตาร์ทอัพที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียแล้วล่ะค่ะ
หลายคนสงสัยนะคะว่าแล้วการส่งเสริมสตาร์ทอัพนั้นจะช่วยประเทศอย่างไร หลาย ๆ ประเทศที่เจริญแล้วก็พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ก็ส่งเสริมธุรกิจสตาร์ทอัพที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็เป็นความร่วมมือกันของทั้งภาครัฐ แล้วก็เอกชน ที่เป็นจุดเริ่มต้นหรือว่า Kick Off Start สำหรับการสนับสนุนสตาร์ทอัพนะคะ ให้เศรษฐกิจของเรานั้นเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ยังติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า จัดไป ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ